โยโยโยบ่าย 2 โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KN Sport ครับเดี๋ยวพี่เจจะปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์ครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์คลึงเน้นทีมเดียวนะครับที่จะเลือกเกมเวลาตี 2ตรงครับโคปาอิตาเลียรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 อินเตอร์มิลานจะได้สิทธิ์เป็นเจ้าบ้านเจอกับ AC มิลานนะครับนัดแรกเสมอมา 1-1 โอกาสยังเปิดกว้างครับอินเตอร์เนี่ยเกมลีกนัดล่าสุดบุกไปแพ้โบโลญญามา 0-1 ถือว่าเสียหายนะครับยังนำเป็นจ่าฝูงแต่ว่าตอนนี้แต้มเท่านาโปลีนะครับซิโมเน่อินซากี้หมดสิทธิ์ใช้งานเดนเซลดุมฟรีเปียเตอร์ซิลินสกี้แล้วก็มาคุสตูรามที่เจ็บนะครับแกนหลักก็ประตูยันซอมเมอร์ครับเกมรับอาจจะเป็นบิสเซกแทนปาวานะครับที่เหลือก็มีอาซาบี้กับบาสโตนี่ตัวริมเส้นก็ดีมาโกน่าจะกลับมามีดาเมียนนะครับตรงกลางก็ชันฮาโนลูมากิทยานนิโคโลบาเลล่ากองหน้าเลาตาโลมาติเนสลงแน่ๆส่วนอีกคนเนี่ยไม่มาโกนาโตวิดก็เมดี้ตาเรมี่นะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
เจอกับ AC มิลานนัดที่แล้วก็แย่เหมือนกันนะครับแพ้คาบ้านให้กับอตาลันตามา 0-1 ครับซาโจคอนไซเซาหมดสิทธิ์ใช้งานเอมาสันรอยาวคายวอลเกอร์แล้วก็รูเบนลอฟตัสชีกนะครับตอนหลักคืนนี้ประตูไม้เมยองครับเกมรับก็ลูคัสเอกนองเดสโทโมริกับเบียพวกนี้ด้านกลางโฟฟันน่าเทียนี่ไรเดอร์นะครับแนวรุกเนี่ยเพียบครับภูริสิตเลเอา หรือไม่ก็เจ้าเฟลิกนะครับส่วนหน้าเป้าเนี่ยมีตัวเลือกทั้งแทมมี่อับราฮัมแล้วก็ลูก้าโยวิชครับเท่ากับว่าฤดูกาลนี้เจอมา 3 นัดเอซีมิลานไม่แพ้อินเตอร์เลยนะครับในลีกนี่บุกชนะ 2-1 เกมในบ้านก็ 1-1 โคปาอิตาเลียนัดแรกก็ 1-1 ครับดังนั้นก่อนเกมเขามองอินเตอร์เป็นต่อแม่แต่ดูแล้วน่าจะอีรอบเดิมครับเอซีมิลานเวลาเจออินเตอร์นี่แม่สู้ไม่กลัวเลยครับเกมแบบนี้พี่เจตมองว่ามีโอกาสไม่ครบไม่จบใน 90 นาทีนะครับซื้อ 2 มุมวัดใจเอซีมิลานจะไม่แพ้ไปอย่างน้อยใน 90 นาทีครับให้เชียร์เอซีมิลานเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย